รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
โลชั่นมิสทีน มี เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่างใส bling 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 ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาดีๆบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีแบบนี้ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย หลายๆคนก็เริ่มวางแผนที่จะไปเที่ยวกันอยู่ และวันนี้ค่ะแหวนก็จะพาคุณผู้ชม ไปกันที่หนึ่งในโรงแรมที่สวยงามและเป็นตำนานของเมืองกระบี่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก กับโรงแรม Rayavadeel ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ นอกจากจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามเป็นไฮไลท์ของกระบี่แล้วนะคะ ยังมีร้านอาหารที่โรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ คุณผู้ชมไปที่กระบี่ทั้งทีพลาดไม่ได้กับกิจกรรม adventure ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย นั่นก็คือการปีนผาที่หาดไร่เลนั่นเองค่ะ จะว้าวขนาดไหนตามแหวนไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
โรงแรม Rayavadeel นั้นเป็นที่ที่แหวนฝันอยากจะมานานแสนนาน และการเดินทางไปที่โรงแรมแห่งนี้เหมือนการผจญภัยไปตามหาหาดสวรรค์เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะต้องผ่านหลายต่อมาก ลงจากเครื่องบินมาก็ต้องขึ้นรถตู้ของโรงแรม แล้วไปต่อรถ buggy แล้วก็ลงเรือ แล้วก็ไปต่อรถเครน เพื่อลากเราไปถึงฝั่ง แต่การเดินทางนั้นแสนจะสบาย แถมได้ชมวิวสวยๆข้างทางไปด้วยเพลินเลยล่ะค่ะ โรงแรม Rayavadeel นั้นตั้งอยู่บนแหลมพระนาง บริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย จังหวัดกระบี่ ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมาย แถมอยู่ห่างจากเกาะพีพีเพียงแค่ สามสิบห้า นาที ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสมบูรณ์ บนพื้นที่แหลมพระนาง ที่ถูกโอบล้อมไว้ด้วยหาดทรายสวยถึงสามหาด รายล้อมด้วยผาหินปูน ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของนักปีนผาจากทั่วทุกมุมโลก ต้องบอกเลยนะคะ ว่าโรงแรมที่นี่ใหญ่มาก เหมือนเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยทีเดียว และมีความสมบูรณ์ตามธรรมชาติ และกิจกรรมสนุกๆในโรงแรมอีกเพียบ แบบแทบไม่ต้องออกไปไหน ถึงขนาดต้องมีการแนะนำแผนที่ของโรงแรมตั้งแต่มาถึงเลยทีเดียวละค่ะ
เป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับสามหาดด้วยกัน มีหาดน้ำเมา หาดถ้ำพระนางนะคะ แล้วก็หาดไร่เล สามหาดนี่ก็คือแบบไม่ต้องออกไปไหนเลย อยู่ในโรงแรมนี่ก็ชิลมาก เขาบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ย ตอนที่สร้างไม่ตัดต้นไม้เลยนะคะ เพราะว่าต้องการจะเก็บธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่สูงมาก เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่าจะธรรมชาติขนาดไหนนะคะ
ซึ่งห้องที่เรามาพักกันวันนี้ก็คือห้อง Pool Pavilion ที่มีห้องพักสองชั้น ชั้นล่างนั้นเป็นห้องนั่งเล่น ส่วนชั้นบนจะเป็นห้องนอนและห้องน้ำ และสระว่ายน้ำขนาด สามคูณแปด เมตร ให้ความรู้สึกเหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติในป่าใหญ่ ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านทาซานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และ Pavilion นี้ก็มาพร้อมเตียงอาบแดดและพื้นที่นั่งเล่น ให้อารมณ์เหมือนบ้านพักตากอากาศ แถมยังให้ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ เหมือนอยู่ในบ้านป่าท่ามกลางธรรมชาติ หันไปทางไหนเจอแต่สัตว์ป่าน่ารักน่ารัก โดยเฉพาะน้องลิงและน้องค่าง ที่มักจะโผล่มาทักทายเราตลอด ซึ่งภายในห้องนั้นก็จะมีแผนที่ Rayavadee Garden Walk ให้เราเป็นคู่มือในการเดินสำรวจธรรมชาติต่างๆ และห้องพักของแหวนนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นมุมที่สวยมาก เพราะว่าอยู่ติดอ่าวนาง ที่เขาว่ากันว่าเป็นหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของกระบี่ โดยหาดพระนางนั้นมีทั้งถ้ำพระนางและ Happy Island ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยทีเดียว รวมถึงร้านอาหารที่เป็นตำนานอย่างกรอตโต้ที่แหวนใฝ่ฝันอยากจะมานานแสนนาน แต่ไฮไลท์นั้นต้องขอเก็บเป็นคืนที่สองนะคะ เพราะที่ Rayavadee จริงๆแล้วมีห้องอาหารถึงสี่ห้องด้วยกัน สำหรับคืนแรกนั้น เราจะไปกันที่ร้านอาหารไทย อย่างครัวพระนางที่อยู่ติดกับกรอตโต้ สัมผัสกับบรรยากาศโรแมนติก และเลือกเมนูถูกปากจากอาหารไทยต้นตำรับดั้งเดิม และถ้ามาที่นี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดกับพุดดิ้งข้าวหอมมะลิที่แหวนบอกเลยว่าไม่เคยทานที่ไหนในโลก
มา Rayavadee ต้องสั่งอันนี้เลยนะคะ Jasmine Rice Pudding หน้าตาแบบเหมือนธรรมดานะ แต่อร่อยมาก คือทานเข้าไปแล้วแบบกลิ่นข้าวหอมมะลิมันตีขึ้นมาบนจมูก แล้วมันแบบหวานไม่มาก คือรสชาติกำลังแบบเบาๆ ละมุนละมุน อืมกินสิบถ้วยยังได้เลย ฟินมาก
ตื่นมาก็ต้องมาต่อกับอาหารเช้ากันเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอาหารเช้าของโรงแรมที่แหวนประทับใจที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะมาแบบอภิมหากาพย์อลังการมากเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถไปทานได้ที่ห้องอาหารรายาไดนิ่ง หรือจะบริการสั่งมาทานที่ห้องก็ได้ ซึ่งแหวนก็ได้เลือกเมนูจากในห้อง ส่งให้บัตเลอร์ส่วนตัวจัดเตรียมไว้ให้ก่อนล่วงหน้าเลย
ทุกอย่างออร์แกนิกปลูกเองที่นี่ด้วย และมีเมนู healthy ให้เลือกเยอะมาก ซึ่งใครที่อยากสุขภาพเนี่ย มาที่นี่นี่คือมี choice ให้เลือกเยอะมาก
ทานเสร็จแล้วก็ต้องขอมายืดเส้นยืดสายซะหน่อย ที่สระว่ายน้ำอันงดงามของโรงแรม Rayavadeel ที่แลดูเป็นผืนเดียวกับน้ำทะเล โดยมีภูเขาหินและสวนมะพร้าวเป็นฉากธรรมชาติอันงดงามอีกด้วย
และด้านหลังของแหวนนะคะก็คือ Activity Center ที่นี่นี่คือแบบมีกิจกรรมให้คนที่มาทำเยอะมาก แล้วก็มี library ด้วยคือที่นี่เนี่ยชอบมากคือมี library ให้ยืมหนังสือ ให้ยืม ดี วี ดี ไปเปิดดูในห้องได้ มันช่างมีความคลาสสิกเหลือเกิน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ คือแหวนต้องบอกเลยนะคะว่าแหวนเป็นคนที่ชอบดู ดี วี ดี มาก คือมีเชยนิดนึงแล้วก็จะชอบอ่านหนังสือคนไม่ชอบอ่านอะไรออนไลน์ ชอบดู ดี วี ดี อ่านหนังสือแล้วคือที่นี่แบบ มี ดี วี ดี แล้วมีหนังสือให้ยืมอ่ะติดกันสวัสดีค่ะ ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกด้วย ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคะก็จะเป็นชาวบ้านพื้นเมืองทำขึ้นมานะคะ ก็เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ งานฝีมือของชาวพื้นบ้านที่นี่ไปในตัวด้วย มาทั้งทีแหวนก็ต้องช้อปปิ้งซะหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ
เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาที่แหวนรอคอย กับช่วงอาหารเย็นที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ กับร้านอาหารในถ้ำริมทะเลที่เป็นตำนานของเมืองไทย อย่างร้านกรอตโต้
ตื่นเต้นมากเลยนะ นี่เป็นร้านอาหารที่แหวนอยากมาทานนานมากแล้ว แต่ว่าต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ย exclusive มากคือให้เฉพาะเอ่อแขกที่พักที่โรงแรม Rayavadeel เท่านั้นที่พักได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ต้องมาพักที่นี่เท่านั้นถึงจะได้มาทานที่นี่ แล้วก็ต้องจองโต๊ะพิเศษที่เพราะว่าสวยที่สุดโรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยจะสวยขนาดไหนตามแหวนไปเลยค่ะ
ร้านอาหารกรอตโต้นั้น แทรกตัวอยู่ภายใต้อ้อมกอดของภูเขาหินปูนบนหาดพระนาง บรรยากาศถ้ำหินบนพื้นทรายขาวที่ไม่มีที่ไหนเหมือนในโลก นั่งชมท้องฟ้าเปลี่ยนสียามอาทิตย์อัสดง งดงามเหมือนประหนึ่งภาพวาด เห็นในรูปว่าสวยแล้ว มาเห็นของจริงนี่สวยแบบแทบหยุดลมหายใจ แถมอาหารที่นี่เขาก็ว่ารสมากอีกด้วย จะมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะ จานนี้คือแบบอร่อยมาก นี่เป็น wooden fry set นะคะ ซึ่งเป็นแบบ signature ของที่นี่เลย ถ้าอยากจะไปกินอาหารทะเลที่ว่าเด็ดมาก มีแบบกระบี่ lobster มี tiger prawn แล้วก็มีนี่นะคะ เป็นปลากระพงห่อใบเตยหมักด้วยสมุนไพร แล้วก็ซอสซีฟู้ดที่นี่คืออร่อยมาก พอบอกว่ากระบี่ lobster ของเซต wooden fry อร่อยมากปุ๊บ มาอีกตัวค่ะ กระบี่ lobster โอ้โห อื้อหื อร่อยมาก มันจะมีความแบบหอม smoke นิดๆ แล้วเนื้อคือแน่น แล้วก็นุ่มมาก The best เลยคุณผู้ชม นี่นะเป็นเมนูขนมไฮไลท์ของที่นี่เขาเรียกเมนูเลมอนนะคะ เขาบอกเป็นเป็นมะนาวเลมอน แล้วก็มีน้ำผึ้งข้างใน อารมณ์จะคล้ายๆเลมอนเมอแรง แล้วก็นี่นะคะเป็น pineapple สับปะรดกับไอศครีมวานิลา แต่เป็นสับปะรดที่หมักกับเครื่องเทศนิดๆนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากเช่นเดียวกัน อืม อืม อร่อย ใครที่ชอบเลมอนเมอแรงอันนี้คือแบบ very very good อร่อยมาก อันนี้บ้าง บอก อืม อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากเลย เป็นแบบสับปะรดหมักกับเครื่องเทศ และนี่ก็เป็นไอซ์นูกัตนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นขนม signature ของที่นี่เลยอีกอย่างหนึ่ง แล้วต้องตีตรงกลางให้แตก แล้วก็เอาซอสราสเบอร์รี่ราด เฮ้ย ว้าว หมุนให้ดู ว้าว จิ้มทั้งอันเลย <laughs> อันนี้อร่อยมาก ไม่เคยทานไอซ์นูกัตที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่เลย มาที่นี่กรอตโต้ต้องสั่งอันนี้นะคะคุณผู้ชม รับรองว่าไม่ผิดหวังดีมากจริงๆทานต่อกันเลย
ทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆภายในถ้ำยามค่ำคืน ก่อนจะเดินกลับไปนอนตีพุงที่วิลล่าก่อนนะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาติดตามกับกิจกรรม adventure ที่ใครมาที่โรงแรม Rayavadee ห้ามพลาด กับการปีนผาในสถานที่ปีนผาที่ติดอันดับ top สิบ ของโลก จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ